สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสนุกมากนะครับ เรื่องราวของข่าวสรุปข่าวในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลด้วยนะครับ แฟนหลายท่านนะครับได้ขอให้ผมเนี่ยสรุปเรื่องราวของนิวคาสเซิลว่าตั้งแต่มีเจ้าของใหม่นะครับ เจ้าชายซาอุครับที่เทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลเขาให้อะไรกับสโมสรบ้าง และผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นใครนะครับ อัดเงินต่อปีเท่าไหร่นะครับ วันนี้น่าอิจฉาสโมสรนิวคาสเซิลมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเล่าแบบสรุปแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กับการเตรียมทีมของโซชาเนี่ย ก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยพร้อมที่จะลงสนามแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ กับการเสริมทัพเอลโดราโด คาวานิงกาและพอพ็อกบายังมีอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องราวของคาริอุสนะครับ ก็น่าจะกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่มีสโมสรอยู่สโมสรหนึ่งเนี่ยขอยืมตัวคาริอุสเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ข่าวที่1นะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของนิวคาสเซิลในวันนี้นี่น่าอิจฉามากเลยนะครับว่า สโมสรนิวคาสเซิลนะครับ ตั้งแต่ได้ เขาเรียกว่าไงประธานสโมสรคนใหม่นะครับ ก็คือตระกูลเจ้าชายซาอุนั่นแหละนะครับ ก็รายละเอียดสั้นๆก็คือสโมสรนิวคาสเซิลนะครับกำลัง มีข่าวว่าจะแต่งตั้งเปอร์เชติโน่นะครับเป็นโค้ชคนใหม่นะครับ และที่สำคัญก็คือเปอร์เชติโน่เนี่ยเดิมสเปอร์จะต้องเสียค่าชดเชยให้เปอร์เชติโน่ถึง 8.5 ล้านปอนด์นะครับ เอาง่ายๆพอสได้ 2 เด้งเลย ได้งานคุมทีมนิวคาสเซิลใหม่ถ้าสโมสรนิวคาสเซิล official นะครับ ผมรอ official แค่นั้นเองนะครับ ตามรายงานเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโค้ชคนใหม่ของนิวคาสเซิล อาจจะเป็นพอชหรืออาริกี้นะครับเรื่องที่1นะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 เงินที่จะสนับสนุนนิวคาสเซิลในรอบ 3 ปีนี้ จะ อัดฉีดเงินประมาณ 200 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ 200 ล้านปอนด์ต่อปี โอ้โห ใครก็อิจฉานะครับ หลังจากนี้นิวคาสเซิลจะพลิกโฉมเลยนะครับ คือ ไมค์แอชลีย์เนี่ยขายสโมสรนิวคาสเซิลราคา 350 ล้านปอนด์เอาตรงๆเนาะไมค์แอชลีย์เนี่ย happy ไปละนะครับ ได้เงินไปละ ก็ประธานคนใหม่นะครับ ประธานคนใหม่ก็เป็นเจ้าชาย เหมือนกับเจ้าชายซาอุแหละนะครับ เขาไม่เปิดตัวแต่ใครก็รู้นะครับ ก็ รวยอะเอาตรงๆเนาะเดี๋ยวรอดูการแต่งตั้งก่อนใน 3 ปีนี้นะครับนิวคาสเซิลจะพลิกโฉมเลยซึ่งมีรายละเอียดของทีมไม่ว่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่เดสมอเทนนักเตะที่เป็นฟรีเอเจนต์เนี่ยจะมารับขนยกับนิวคาสเซิลได้แบบเต็มอัตราศึกเลยนะครับซึ่งน่าตื่นเต้นมากสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งมีเจ้าของคนใหม่ในตระกูลเจ้าชายซาอุนะครับก็รอลุ้นกันเมื่อกี้ผมสรุป2เรื่องไปแล้วนะโค้ชคนใหม่อาจจะเป็นพอชหรืออาริกี้ 2 เงินอัดฉีดต่อปี200ล้านปอนด์ต่อปีในรอบ3ปีเนี่ยจะมีเงินโหเยอะมากเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆนิวคาสเซิลมากนะครับก็เอาสั้นๆย่อๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมื่อกี้ผมพูดของพอชไปแล้วเนาะพอชกับนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ตกเป็นข่าวนะครับว่าได้ติดต่อดีลของเอลดูอาโดคาวานิงกาแล้วนะครับคือตามรายงานนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจคาวานิงกาวัย 17 ปีคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดริดนะครับพร้อมที่จะทุ่มเงิน 60 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 53 ล้านปอนด์ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวจะดึงตัวคาวานิงกาให้ได้นะครับว่าเงิน 60 ล้านยูโรเนี่ยที่จะนำเสนอเนี่ยโอเคด้วยไหมสำหรับสโมสรลิวต้นสังกัดนะครับก็ต้องรอดูกันยังมีบาร์เซโลนาอีกหนึ่งทีมนะครับที่ต้องการคาวานิงกาด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพของมาดริดในตำแหน่งกองกลางนะครับผมพูดถึงกองกลางอย่างเดียวเลยของมาดริดตอนนี้นะครับตามรายงานของสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่ามีแค่3นักเตะแค่นั้นเองที่มาดริดจะมาเสริมในแดนกลางนะครับคนที่1คือพอล พ็อกบานะครับคนที่2นะครับคือเอลดูอาโดคาวานิงกาที่เป็นข่าวเมื่อกี้ไปคนที่3ก็คือฟาเบียน ลุยส์นะครับที่เป็นข่าวเมื่อวานนะครับ ซีดานยืนยันนะครับว่านี่คือ3ดีลกองกลางที่จะจัดทัพใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ในดีลของพอล พ็อกบาเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับจะไม่ชัดเจนตรงที่ว่าฟาเบียน ลุยส์เองเนี่ยก็เป็นดีลที่ต้องการเหมือนกันแต่พ็อกบาเนี่ยผมเชื่อว่ายากหน่อยนะครับเพราะว่า แมนยูจะไม่ขายพ็อกบาแต่ฟาเบียน ลุยส์เนี่ยโอกาสได้คาเวนิงก้ามีโอกาสได้นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือ3กองกลางที่มาดริดต้องเอามาเสริมทัพนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิโก้คาร์ลอสกับบาร์เซโลนากันนะครับดิโก้คาร์ลอสก็พอจะทราบข่าวเนาะว่าบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลแล้วก็สนใจมากๆเลยสำหรับเรื่องราวของจะเซ็นสัญญากับตนนะครับวันนี้นะครับคาร์ลอสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบาร์เซโลนาจะยื่นมาที่ผมไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่า ผมจะดีใจมากถ้าได้สโมสรอย่างยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลยื่นมาจริงนะครับคาร์ลอสให้สัมภาษณ์กับออนด้าเซโลนะครับเป็นสำนักข่าวในสเปนนั่นแหละนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการก็คือ ทำผลงานที่ดีที่สุดกับเซบีย่าไปก่อนพูดประโยคตอนท้ายปิดท้ายได้ดีมากเลยนะครับก็ตามนี้นะครับบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวดิเอโก้คาร์ลอสนะครับ เรามาต่อกันที่บาร์เซโลนากันต่อนะครับเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับการเจรจาของทั้งสองสโมสรนะครับเชลซีก็เปิดการเจรจากับบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเชื่อว่านะครับดีลนี้น่าจะจบนะครับก็บาร์เซโลนายินดีที่จะขายคูตินโญ่ให้กับเชลซีนะครับแต่ว่าการเจรจายังไม่จบนะครับยังมีสเปอร์เนี่ยสนใจอยู่เหมือนกันเรื่องราวของคูตินโญ่นะครับส่วน ตามรายงานจากสกายสปอร์ตล่าสุดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับการขายคูตินโญ่บาร์เซโลนากับเชลซีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสพาเช่กันนะครับแอตเลติโกมาดริดก็ยืนยันนะครับว่าเจรจากับอาร์เซนอลนะครับก็ผลการเจรจาเนี่ย สัญญาปล่อยตัวของโทมัสพาเช่นะครับอยู่ที่ 44 ล้านปอนด์อาร์เซนอลยินดีจ่ายเงินตามนี้นะครับก็ตามรายงานจาก 2FM นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดเรื่องราวของโทมัสพาเช่กับแฟนอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของจิมมี่กาลาเกอร์ก่อนเลยนะครับก็กาลาเกอร์นะครับนักข่าวของ Sky Sports นะครับก็ได้ทำข่าวเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับกาลาเกอร์นะครับได้สัมภาษณ์ในรายการนะครับว่าผมแค่รู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะต้องเสริม2ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 ก็คือตำแหน่งกองหน้านะครับเป็นการเสริม3ประสานแนวรุกนั่นเองตำแหน่งที่ 2 คือกองหลังนะครับคือลิเวอร์พูลจะต้องหานักเตะอย่างฟันได หรือคนที่เล่นเคียงข้างฟันไดได้ดีกว่าเดิมนะครับก็ มองถึงกาลาเกอร์มองว่าดิวอกโอริกี้เนี่ยเป็นตัวสำรองชั้นยอดก็จริงอยู่แต่ควรที่จะหานักเตะที่เก่งกว่าโอริกี้กว่านี้นะครับก็หมายถึงทิโมเวเนอร์นี่คือกาลาเกอร์พูดถึงนะครับส่วนกองหลังอีกหนึ่งคนเนี่ยมันอยู่ที่คล็อปนะครับว่าคล็อปจะเลือกใครแต่ตามข่าวเนี่ยคล็อปสนใจดิเอโก้คาร์ลอสของเซบีย่าอยู่นะครับก็อันนี้ก็เป็นคำเรียกร้องของจิมมี่กาลาเกอร์ที่พูดถึงในรายการสปอร์ตเมื่อคืนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาริอุสกันบ้างนะครับผมเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับก็คาริอุสนะครับใกล้ที่จะกลับมาลิเวอร์พูลแบบเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่สโมสรเบซิตัสต้นสังกัดเขาไม่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ฟ้องฟีฟ่าไปนะครับก็ถ้าพูดถึงไม่จ่ายค่าเหนื่อยแล้วเนี่ยโอกาสการเซ็นสัญญาเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะคุณไม่จ่ายค่าแรงเขาอะใครมันจะไปเซ็นนะครับแบบตรงๆเลยเนาะและที่สำคัญก็คือถ้าคาริอุสกลับมาแล้วนะครับก็กลายเป็นสโมสรวูฟแฮมตันนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอขอยืมตัวคาริอุสไปร่วมทีมนะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีของคาริอุสนั่นแหละนะครับคือกลับมาเนี่ยได้มาเฝ้าเสาให้กับสโมสรวูฟแฮมตันเลยในฤดูกาลหน้านะครับตามรายงานจากเฟนิสนะครับเฟนิสก็เป็นสื่อในตุรกีนะครับแล้วก็พูดถึงนะครับว่าคาริอุสไม่น่าจะอยู่ที่ตุรกีต่อแน่นอนนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีทางเลือกแล้วนะครับว่าจะไปอยู่กับวูฟแฮมตันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเลอร์กันนะครับเรื่องราวของความเป็นผู้นำนะครับวันนี้แกรี่แมคคาลิสเตอร์นะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าทั้งสองคนคือแบบอย่างที่ดีกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแมคคาลิสเตอร์นะครับพูดถึงนะครับการเป็นแบบอย่างที่ดีในสโมสรนะครับเจมส์มิลเลอร์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับรวมถึงแฮนเดอร์สันด้วยเช่นกันนะครับเขามีเส้นทางการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นยังไงอ่ะเป็นแบบอย่างที่ดีก็คือการใช้ชีวิตของเขานะครับในสนามฟุตบอลนั่นเองนะครับการรักษาความฟิตแล้วก็การอยู่นอกสนามรักษาร่างกายอะไรยังไงนะครับส่วนแฮนเดอร์สันเองนะครับก็กลายเป็นผู้นำ ลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับก็แมคคาลิสเตอร์เนี่ยพูดลักษณะเหมือนกับว่าอยากจะให้คนรุ่นหลังๆนักเตะเยาวชนได้คิดได้ทำแบบอย่างที่ดีอย่างนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกรมซูเนสกันนะครับแกรมซูเนสวันนี้ก็เพิ่งเจอบทวิจารณ์เรื่องราวของพ็อกบาไปเนาะวันนี้แกรมซูเนสไม่ได้เข็ดอะไรนะแต่เป็นการพูดถึงเดี๋ยวรายละเอียดของข่าวคือทิโมเวเนอร์นะครับก็แกรมซูเนสนะครับได้พูดในรายการสปอร์ตนะครับว่า เราควรที่จะใช้จ่ายเงินหมายถึงลิเวอร์พูลนะครับควรจะใช้จ่ายเงินในการเซ็นสัญญาผู้เล่นอย่าง ทิโมเวเนอร์มาเสริมทัพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเสริมทัพของลิเวอร์พูลเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีศักยภาพที่ดีอยู่แล้วแต่ควรที่จะดึงผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมาเสริมให้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับส่วนสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้เองเนี่ยก็ยังคงที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับเป็นความเห็นของแกรมซูเนสแล้วก็จริงๆอ่ะไม่ควรที่จะอยู่กับที่สโมสรอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมเชื่อว่า ทุกคนทุกสโมสรก็อยากจะพัฒนาแหละปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่เงินด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นเรื่องราวของแกรมซูเนสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดวิดซีแมนกันนะครับวันนี้เดวิดซีแมนนี่ผมคิดว่าจะมาคุยถึงอาร์เซนอลเนาะวันนี้เขาคุยถึง2เรื่องเลยนะครับทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับซีแมนได้พูดเรื่องของแต้มก่อนนะครับในยุคนี้เนี่ยสิ่งที่ลิเวอร์พูลต่างจากอาร์เซนอลก็คือความห่างของคุณภาพนักเตะนะซีแมนพูดประมาณนี้นะครับศักยภาพที่น่าทึ่งนะครับ ซีแมนได้บอกอีกนะครับว่าผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยหรือลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีขนาดสโมสรที่ ใหญ่แตกต่างกันนะครับคือความใหญ่ของสโมสรไม่แตกต่างกันหรอกแต่ตอนนี้ที่มันแตกต่างคือเกณฑ์หรือคุณภาพของนักเตะนะครับซีแมนคิดว่านะครับก็คืออาร์เซนอลจะต้องตามลิเวอร์พูลตามเรื่องของคุณภาพนักเตะก่อนแล้วก็รวมถึงการเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีคุณภาพมาสู่ทีมซึ่งมันห่างกับลิเวอร์พูลมากๆในข่าวบอกว่าอาร์เซนอลน่าจะห่างกับลิเวอร์พูลมัน 25 คะแนนนะครับซึ่งมันแตกต่างในยุคเมื่อก่อนที่อาร์เซนอลเนี่ยเป็นยอดทีมเลยนะครับก็เป็นคำคอมเมนต์ที่เดวิดซีแมนได้พูดไว้ในรายการของข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันบ้างนะครับวันนี้เชลซีสนใจนักเตะที่ชื่อว่าโมเมดซาโคชนะครับโมเมดซาโคชนะครับวัย 16 ปีนะครับเป็นนักเตะตำแหน่งกองหน้านะครับปัจจุบันนี้เป็นเหมือนกับโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรสโต๊กซิตี้นะครับรุ่น U18 ปีของเขาซึ่งวันนี้เองเนี่ยสโมสรเชลซีอยากจะได้เด็กคนนี้เนี่ยมาเสริมทัพนะครับอายุ 16 ปีแค่นั้นเองแต่ต้องรอ 17 ก่อนเนาะตามรายงานก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดอยากได้นะครับโมฮัมเหม็ดอะไรนะซาโคชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีธานอัฟปาดูนะครับก็ตอนนี้เองนะครับกลายเป็นสโมสรไลซิกนะครับอยากจะยืมตัวนะครับอีธานนะครับกองหลังดาวรุ่งของเชลซีไปร่วมทัพนะครับไปอยู่กับไลซิกก็รอดูกันนะครับว่าเชลซีจะอนุญาตหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเชลซีกันอยู่นะครับแต่มาเรื่องราวของโอบาเมยองนะครับกลายเป็นสโมสรเชลซีนะครับอยากจะได้ตัวของโอบาเมยองหูแจ่มเลยนะครับคือเชลซีเนี่ยจะปล่อยวิลเลียนปล่อยเปโดแล้วก็ปล่อยชิลูออกไปนะครับแต่อยากจะเซ็นกับโอบาเมยองนะครับก็สโมสรอยู่ในลอนดอนเหมือนกันแต่อยู่ที่โอบาเมยองจะตัดสินใจแล้วนะครับล่าสุดมาดริดก็สนใจโอบาเมยองรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับฉะนั้นเชลซีสนใจไม่ใช่เรื่องแปลกแต่จะเซ็นได้หรือไม่ได้อยู่ที่เจ้าตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีเมอร์สันกันนะครับแต่เป็นอีเมอร์สันของบาร์เซโลนานะครับที่ปล่อยให้สโมสรเรเบติสยืมตัวไปนะครับก็เล่นให้กับเรเบติสนะครับสวมเสื้อหมายเลข22ตำแหน่งกองหลังนะครับวันนี้สเปอร์เนี่ยสนใจนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าบาร์เซโลนาเขาอยากขายนักเตะอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสที่อีเมอร์สันอาจจะได้ย้ายมาอยู่กับสเปอร์ก็ได้นะครับก็ต้องรอดูดีลของสเปอร์ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมเอามาช่วยอยู่ในช่วงกลางๆท้ายๆเนาะก็เป็นเรื่องราวของพอลเมอร์สันนะครับได้เปรียบเทียบนะครับเรื่องราวของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเอาง่ายๆเลยบรูโน่เฟอร์นันเดสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปรียบเสมือนกับเควินเดบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับหัวใจสำคัญของแดนกลางนะครับก็พอลเมอร์สันพูดนะครับว่าตั้งแต่บรูโน่เฟอร์นันเดสมาอยู่นะครับผมไม่เคยสงสัยเลยว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนไปรวมถึงการเล่นของนักเตะด้วยเช่นกันนะครับคือคุณภาพของบรูโน่เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับตัวของเควินเดบรอยของแมนซิตี้นะครับแล้วก็ภายใต้การคนชมผู้ชมเกือบ 70,000 กว่าคนน่ะบรูโน่เฟอร์นันเดสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็เป็นคำชื่นชมของพอลโมสันถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยทีมไหนมีโอกาสที่จะติด top 4 บ้าง top 4 นี่น่าจะชัดเจนนะครับก็คือลิเวอร์พูลแมนซิตี้เลสเตอร์ซิตี้ส่วนอีกหนึ่งทีมเนี่ยเชลซีแมนยู เชลซีแมนยูสเปอร์นะครับ ก็ยังจะต้องลุ้นกันอยู่อาร์เซนอลด้วยนะครับก็ต้องลุ้นกันอยู่แต่ว่าใครจะได้ไปเนี่ยมันมีโอกาสเป็นเรื่องของโควต้าด้วยนะครับก็ต้องรอดูตอนนัดสุดท้ายแล้วกันนะครับในข่าวบอกว่า ทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะได้อยู่แล้วล่ะนะครับส่วนอีกสองทีมที่ต้องลุ้นกันก็คือแมนยูอาจจะแซงเชลซีก็ได้หรืออาจจะ ถูกสเปอร์แซงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในข่าวบอกว่า แมนยูน่าจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงอาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทรกที่ดีรวมถึงอาจจะมีหมัดเด็ดน็อกเชลซีด้วยแม่ผมอ่านข่าวนี้ก็คือ เอาง่ายๆรอบทสรุปช่วงท้ายฤดูกาลดีกว่านะครับในข่าวบอกประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาราวันบิซาก้ากันนะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เนี่ยก็ โซชาได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าการที่เขาเซ็นสัญญากับบิซาก้ามาเนี่ยบิซาก้าเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพทุกเกมที่ลงเล่นนะครับโซชายังบอกอีกนะครับว่าเขาก็ดีใจเหมือนกันแล้วก็บิซาก้าที่เซ็นมาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะครับสามารถเล่นร่วมกับมาคัสแรดฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถือว่าโซชามีแผนการทำทีมที่นักเตะอายุน้อยเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับชื่นชมบิซาก้านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอลสโคกันบ้างนะครับพอลสโคได้พูดถึงพอลพ็อกบานะครับว่าจริงๆแล้วนะครับในยุคนี้เนี่ยพอลพ็อกบาเนี่ยก็เหมือนกับสตีเฟนเจอราร์ดของลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับคือตามรายงานเนี่ยพอลสโคมองว่านะครับผมได้มีโอกาสเล่นกับยอดนักเตะมากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พอลสโคมองพอลพ็อกบาก็คือเขาก็เหมือนกับสตีเฟนเจอราร์ดของทีมนั่นแหละเพียงแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ย พอลเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามนะครับก็พอสามารถพลิกโฉมของเกมได้เป็นนักเตะระดับโลกนะครับที่พอลสโคเนี่ยอยากจะเห็นเหมือนกันว่าเล่นคู่บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ลองดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คบอสนิตนะครับมาร์คบอสนิตนี่ก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูนะครับก็มั่นใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีงบประมาณในการเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นี้แล้วก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆมาเสริมทัพผมเคยพูดไปแล้วเนาะเรื่องราวของเงินของแมนยูอะ เศรษฐกิจเขาเรียกว่ายังไงอะผลประกอบการกำไรเนี่ยเบอร์หนึ่งของอังกฤษนะครับแล้วก็มีเงินในข่าวที่ผมยังยืนยันอยู่มันมีวัน900ล้านปอนด์อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเป็นสโมสรที่รวยระดับติดท็อปของโลกนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าแมนยูจะยื่นใครบ้างแต่ว่ามาร์คบอสนิตก็เหมือนกับว่ายืนยันนะครับว่ายังไงก็มีเงินสำหรับแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันกันนะครับเรื่องราวของเซอร์จิอันแดนะครับวันนี้นะครับคาร์โลอันเชลตินะครับผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องการเสริมทัพนะครับนักเตะโรม่าอย่างเซอร์จิอันแดนะครับในราคา 40 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 35.13 ล้านปอนด์นะครับก็ต้องรอดูกันเนาะโค้ชระดับโลกอย่างอันเชลติเนี่ยจะเสริมทัพนักเตะระดับนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอมเรชานกันนะครับวันนี้เอมเรชานก็ออกมาบอกกับสื่อนะครับว่าสโมสรไหนนะครับถ้าจะเซ็นสัญญากับโจดอนซันโชนะครับถือว่าเป็นการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกและเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับตามรายงานนะครับว่าเอมเรชานเองเนี่ยชื่นชมนะครับว่าผมได้เล่นกับตัวของซานโชแล้วนะครับว่าซานโชเองเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยซานโชเนี่ย เป็นข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายไปอยู่กับแมนยูด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับนี่คือคำยืนยันของเอมเรชานนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสเปอร์กันอีกนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องราวของการเสริมทัพอย่างนักเตะกองกลางนะครับอย่างอาตูนะครับอาตูกับสเปอร์นะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยชอบอาตูมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้สโมสรอื่นเนี่ยยื่นมารอบนึงนะครับแต่สโมสรบาร์เซโลนาไม่ขายตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวในวันนี้นะครับว่าอาจ จะ เกิดดีลของอาตูกับสเปอร์ได้นะครับก็พูดช้าๆนิดนึงนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าโชเซ่มูรินโญ่จะเสริมอาตูในตำแหน่งแดนกลางหรือไม่นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเดวิดเบคแฮมนะครับที่จะเซ็นสัญญากับฮาเมสโรดริเกสครับไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่นะครับฮาเมสโรดริเกสครับเคยตกเป็นข่าวกับหลายๆทีมแมนยูด้วยวูฟแฮมตันด้วยนะครับวูฟแฮมตันเป็นสโมสรล่าสุดที่ ตกเป็นข่าวนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับเพราะว่าเดวิดเบคแฮมเองเนี่ยต้องการดึงซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นดาบิดซิลบานะครับมาร่วมทัพด้วยเช่นกันนะครับก็ตอนนี้เป็นข่าวกับฮาเมสอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับในวันนี้นะครับตื่นตาตื่นใจนะครับเรื่องราวของนิวคาสเซิลใครก็อิจฉานะครับมีเจ้าของใหม่มีเงินให้ช็อปด้วยมีโค้ชอย่างพอชด้วยโอ้โหผมเชื่อว่านิวคาสเซิลได้พอชมาคุมทีมนี่โอ้โห และมีเงินในการช็อปนะผมคิดว่านิวคาสเซิลจะเป็นทีมที่ดีทีมนึงแล้วก็เป็นทีมที่สร้างความแตกต่างอะไรได้มากมายจริงๆรวมถึงแฟนบอลที่รักในเรื่องของการเชียร์ด้วยนะครับนิวคาสเซิลไม่เป็นสองรองใครนะครับก็ต้องดูกันส่วนเรื่องราวการเสริมทัพนะครับตลาดนักเตะหลายๆทีมอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า ตกเป็นข่าวกับใครนะครับซึ่งในข่าวในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับส่วนเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างคาริอุสเนี่ยก็กลับมาแอนฟิลด์แล้วก็รอยืมตัวไปอยู่กับวูฟแฮมตันได้บทสรุปประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของอาร์เซนอลยังคงจะต้องติดตามต่อไปกับโทมัสปาเท่นะครับ44ล้านปอนด์ฉีกเลยน่าจะจบได้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ